เดี๋ยวเรากินข้าวเย็นกันค่ะทุกคน วันนี้ไม่จอยได้ผัดเนื้อ ราดข้าว แล้วก็มีเอาอะไรมา กุ้ง กุ้งราดข้าว แต่กินแบบในที่สาธารณะแบบนี้แหละ เพราะว่ามีบอลดูด้วย <laughs> เอ้ย ได้ไหมได้ นี่ แบบตึกเขาก็จะเป็นแบบอิฐอย่างนี้อะเยอะมากแล้วแบบว่า เป็นอิฐแดงแล้วทำเป็นร่อง เออเป็นร่องๆ เออ สวยอะ So nice so nice Hey Museum right?
It's in there?
ข้างหลังยังไม่จอยนี่นะคะ ก็จะเป็น museum นะคะ ซึ่ง museum นี้ก็จะบอกเกี่ยวกับเอ่อคนที่ทำรูปปั้นนะคะ รูปปั้นที่ <laughs> รูปปั้นที่ฟลุกฟลุกเนพาร์คนะคะว่าเอ่อประวัติความเป็นมาของผู้ที่เอ่อแกะสลักรูปปั้นนี้นะคะ เขาอาศัยอยู่ที่ไหนทำอะไร แล้วก็มีแรงบันดาลใจอะไรที่สำหรับทำรูปปั้นนี้ขึ้นมานะคะ ก็ข้างในก็จะเป็น history เกี่ยวกับ history ของเขา <laughs> นะคะข้างในก็จะเป็น history ของเขานะคะ ซึ่งเราก็ทราบข้อมูลจากคนที่ทำงานที่นี่ไปแล้วนะคะ เราก็เลยจะว่าจะไม่เข้าไปดีกว่านะคะ เพราะว่าเสียค่าเข้าไปร้อยเท่าไหร่ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งคนละร้อยนะคะ ก็เก็บตังค์ร้อยหนึ่งไว้กินขนมด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปที่ที่อื่นต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้ยังมิใจก็มา ส่วนใดส่วนหนึ่งของออสโล ก็แว้นมาเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นที่ไหนนะคะ แต่ว่าตึกมันสวยดีก็เลยลองถ่ายมาให้เพื่อนๆดู แล้วอย่างคนไม่เยอะด้วยก็เลย ไม่ติดหน้าคนก็ดีไป โอเค แล้วก็มีม้าด้วยนะ เจวี่ถ่ายกับม้า
เฮ้ เย้ยกหัวยกหัวขึ้น
หมอง
เย้
อันนี้ก็คือเพื่อนรักสัตว์โลกนะคะ ตัวเองต้องถ่ายตัวเองต้องถ่ายกับหมูนะตัวเองถ่ายกับม้าไม่ได้หรอกอ่ะตัวเองถ่ายกับม้ามั่งข้างหลังนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ตรงนี้นะคะ เดาว่าน่าจะเป็นราชวังของ เอ่อ ทางราชวงศ์ของ ทางเอ่อประเทศนอร์เวย์นะคะ ซึ่งก็ คนไม่พลุกพล่านเท่าไหร่แล้วก็จะมีทหารยืนเฝ้าอยู่ข้างหน้าด้วย เดี๋ยวจะให้ดูวิว ข้างหน้าพระราชวังนะคะ ก็จะเป็นถนนคนเดิน ถนนคนเดินที่จะแบบ ทุกคนที่มาเที่ยวในออสโลนะคะ ก็จะต้องมาเที่ยวที่ถนนคนเดินแห่งนี้ ที่มีร้านค้าเกิดขึ้นมากมาย แล้วก็โรงแรมที่พักเนี่ย ก็จะอยู่ใกล้ๆแถวถนนคนเดินด้วย รวมถึงร้านอาหาร ก็มีเยอะแยะมากมายที่ให้เลือกให้ชม นี่ก็บรรยากาศเขียวชอุ่ม พอดีวันนั้นนะที่เคยมาเขาเขาปิดประตูตรงเนี้ยเขาไม่ให้เข้าแต่วันนี้แบบเปิดแล้วก็เห็นนะคะเข้าได้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงน่าจะเป็นสวนสาธารณะไปกันค่ะ ตรงนั้นเหมือนจะเป็นเกาะนะตัวเองเนาะ เป็นเกาะอยู่กลางทะเลนะคะ อันนี้จะเป็นทะเลนะไม่ใช่แม่น้ำนะ เพราะว่าเอ่อจะมีเรือสำราญหรือเรือใหญ่นะคะมาจอดช่วงหน้า summer แต่ว่าอันนี้มันยังไม่ summer เท่าไหร่ แล้วก็ไม่รู้ว่าปีนี้มันจะมีหรือเปล่า เพราะว่าเป็นโควิดไง ก็หวังว่าน่าจะมีจะได้แบบคนพื้นที่จะได้แบบเนาะมีนักท่องเที่ยวมา แล้วก็ข้างหลังมันไม่จอยนะคะ ก็จะมี park นะคะ เป็นสถานที่แบบเอาไว้แบบเดินเล่นกลางคืน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดมหาชนเลยก็ว่าได้ เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นที่พักไงนี่ข้างบนเป็นคอนโดเป็นที่พักนะคะ ซึ่งราคาค่อนข้างแพงทีเดียวเพราะว่ามันเป็นแบบใจกลางเมืองออสโลเลยอะเป็นเขาไม่รู้ว่าเขาเรียกคอนโดหรือว่าเรียกอพาร์ตเมนต์นะ ถ้าบ้านเราก็จะเรียกคอนโด เออที่นี่บางทีก็จะเรียกอพาร์ตเมนต์เหมือนกัน